ซื้อข้าวกล้องมาให้น้องเนยสบายดีเด้อพี่น้อง พอกันอีกแล้วพี่น้อง น้องเนยเลิกเรียนกลับมาแล้ว เมื่อยบ่จ้า เมื่อย ครูมาอยู่บ่มื้อนี้
มา
ครูมาอยู่ เถอะ
ถ้ามื้อนี้เหตุการณ์บ่ายแล้วก็คณิตศาสตร์ภาษาลาว
โอ้ เรียนทั้ง เลขทั้งภาษาลาว ใจ
นี่
โอ้เก่งเก่งเก่งตัวหนังสือก็งาม นาชาน่ะชวนมาเข้าโรงเรียนก็บ่มา นั่นก็แล้วแต่เนาะ น้องเนย น่ะชวนแล้วแม่นบ่ อาชาไปเข้าโรงเรียนบ่ อาชาว่าแนวใด
อาชาว่า
บ่จบแล้วบ่
แล้วบ่ได้เว้าแนวนั้น
ว่าแนวใดซะ
อ่ะ แล้วบ่อยากออก มื้อนี้มีคนถามเฮา
ถามว่าแนวใด
เอ้ยบ่แม่นตัวนี้
ไผถาม
แม่เต้ เออ นอนอยู่เฮือนไต่
เก่งเก่งเก่ง ดูน่ะเขียนงามเด้อป้าลูกเอ้ย
คณิตศาสตร์อันนี้
ไผ
ไปติดหนี้อาเต้ เราถามเฮา
ไผไปติดหนี้
เออดิ
เอาเขาว่าแนวใด
แล้วว่าคันเฮ็ดเรือดีนะบอกหาเรามาใส่ในเด้อมื้อวานนี้แล้วว่าสิมาใส่ดอกยังหายไปใส่เลยแล้วว่า
อ่ะข้าวกล่องแม่น้ำซื้อไว้ให้
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ฮอดน่ะ
แต่น้องเนยหิวพอดาวว่ากินซะบ่พอดาวว่าใครมึงดูลูก แต่เก่านะกินกับน้ำชาเลย
มื้อนี้มีคนถามนะชาย คู่ก็ถาม
น้ำชาคือบ่มาโรงเรียนบ่
บ่จักแล้วค่ะบ่จัก พ่อดาวดิ
พอดาวเมื่อเอาบักฮุงเอาปลาเมื่อส่งทางบ้านใหม่
ว้าว ไม่มีหมากแตงเลย
แตงบ่มี น้องนัดมาบ่จักมื้อเออบ่มาแล้ว เพราะว่าเขาโรงเรียนอยู่บ้านน้องเมฆคือกัน แล้วเกี่ยวข้าวบ่จักมาบ่จัก
กี้เฮาอยากคอยเด้กี้เฮาอ่ะหนาดหนาเปื้อนอยู่ดำนาอยู่ นี่หาหน้าตะกี้แล้วเนาะ ตะกี้หาหน้าเฮาอ่ะ หนาดหนาเปื้อนอยู่ดำนาอยู่
เออ
เขานี่บอก
แซ่บบ่ แซ่บอยู่
ค่ะ
เจ้านี่แซ่บอยู่ มันสิบ่เผ็ด แล้วมันเหลือบ่หลายกล่องส่ำนั้นมื้อนี้ก็เหลือประมาณสองกล่องบ่ เก่ง ให้อยากให้ไปเฮียน ได้ฮู้ จักหน่อยก็สิเก่งกว่านัชชา อู้ย นกอีหยังน่ะแม่ ผู้ โอ้ย ตัวบักใหญ่นึงผู้ ผู้นกยาง
มีอยู่นะ เสื้อขาวน่ะ นี่
นกยาง
บีบมันถึงหนึ่งเนาะ
ตัวใหญ่ใหญ่ส่ำเป็ดนะ พอดีเราไปยามปลาแล้วเด้
ไป ให้ไปยามปลา ผู้เฒ่าอยู่ใช่ปะ
ผู้เฒ่าอยู่โฮมโพ ผู้โฮมพุ้นละ กิน บ่อึดบ่หิวดอกป้าลุงเอ้ย
เนี่ยคือเป็นก้อนเลย เอ๊ะ มาหมด สวัสดีป้าลุง สวัสดีป้าลุง
เลย ป้าลุงน่ะชมน้องเนยตลอด น้องเนยเก่ง ขยัน เสี่ยวมื้อพู้นแหละ มื้อใดมื้ออยากออกมาพู้นแหละ ชวนนางบ่ว่า ว่าเฮ้อบ่
ค่ะ ไปเอา
สิไปบอกก็บ่ได้เด้อเนย บ่ออกก็บ่ออกเท่านั้นแหละเนาะ
ทางก็สิย้อนอะไร
ไปจักสิว่าแนวใดเนาะ
ทางก็อยากออกมาก็แม่
พากันนอนอยู่บ้าน อยู่เฮือนใต้นำนาซาพุเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่ชาติกายขา
แม่เฒ่าถามว่าได้กินปูกินปลาอยู่บ่ ทางสีสว่าง
บ่ได้กิน
ท่านกินข้าวกับหยังเมื่อคืนนี่
ทางที่นั้นกินข้าวกับป่น
ข้าวกับป่น
เออ หมก
หมกหยัง
หมกปลา หมกปลา ทำหน่อยให้ก็นอน
แล้วก็นอน
เช้านี้กินขนมตัวกับ
พาคนนอนป้าลุงเลย เสื้อแดง วันนี้ขอให้ป้าลุงถูกหวย เขากำลังเว้ากันกับแม่ย่าซื้ออยู่บ่เลข ซื้อเลขงู ให้บักหำจับ เพราะว่าบ่ทันได้เอาไปอัน กับปาไว้หั่นเลย
ให้บักหำจับแล้ว
จับแล้ว
จับแล้ว เฮาสิลองจับก่อน
เออ อ่ะ น้องเนยจับเบิ่งดูซะ
เขาบ่หวานจ้ะ
บ่หวานบ่
เลข 2
เลข 2
ถ้าชอไปเขียน
นะจ๊ะ หลับฝันดีครับผม หอมบักหลานี่ ไผหอมบักหำนี่ บักหำไก่เขาหอมอยู่บ่ลูก โอ้ย น้องตื่นมาแล้วก็บ่ได้แนมหาแม่ซ้ำน้องอะไรก็ได้ ให้เอื้อยอุ้มเฉยเลย พี่แม่อยู่พี่ ฮะ
แต่แม่น่ะบ่
บ่ได้ชนเถอะ เออ เธอ เออ พี่แม่อยู่ทางพี่ลูก พี่แม่อยู่ทางพี่
สนใจ
บ่สนใจกันเลยนะ เด็กเอ้ยเนยแล้วบ่สนใจแม่เลย นอนนำลาวเด้อมื้อแลงเด้อ ยินบ่
แม่เด้ แม่เด้ แม่เด้
ไม่ใช่แม่นะ อู้ <laughs> จังเด้ จังก็น้อยเด้ มึงดูเอื้อยอู้มันลืมเลย ลืมแม่เลย พูดเอื้อยก็เที่ยวแต่สิก เที่ยวแต่ห่อน พอแล้ว ปงลง ปงน้องลง
ให้สิเก็บไว้บ้านนะมาปัน
ปงลง ปง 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 วางน้องลง พี่มาวางอยู่พี่
ปะ ปะ
ออกแต่ไห้แต่ทางน่ะแล้ว
โอ้ย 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 โอ้ย
เออ นั่นๆๆ อยากไปหาเอื้อยอยู่ คิดฮอดเอื้อยแล้ว มื้อวานเอื้อยหนีไปเล่นปลา จะหาจกนมเขาอีกได้น่ะ จ้า จ้า อันนี้หน่อย เอ้ย
หน่อย
ฟังเสียงพี่น้องเอ้ย ลงมายามปลา รอบเที่ยง กับน้องเนย ป๊าดโถ มันยังบ่ลงบ่เบิดเนาะเนย ยังมีอยู่ปะลุงเอ้ย อ่ะเนย แต่มัน ให้เนยยามบ่ตัวเทิงนี่ ตัวลุ่มแม่น้ำสิยามก็ได้ คันน้องเนย ตัวเทิงให้น้องเนยยาม มีแต่บักหอยบ่
จะเบิ่ง
เอาเลย เอาเลย โอ้ยปลาขอนะเนย คิดว่าเพิ่นลงเบิดแล้วว่างั้น ได้อยู่บ่
อุ้ยกระปู
มีปลาใหญ่อยู่
เดี๋ยวให้เบิ่งกระปู บ่มีมีแต่ปลาซิว
นี่นะมีแล้ว
อุ้ยปลาเค็งปลาเค็ง
ปลาขอเนยเป็นแผ่นอยู่เนย
น้ำกระตาเด้
เออเดี๋ยวกระตาให้ มีปลาเค็งใส่ได้เนาะ
คือพอเช้าห้างก็มายาม
จักตัวลุ่มนะเขาย่านเขายามแล้ว ตัวเข้มหวยนะ บ่รู้เนาะเนย
พวกใหญ่เงินบ่เลยนะ โอ้โฟมกับปู
ตัวนี้ว่าบ่เฒ่ามาเฮ็ดนะ
เขาก็เลยสิออกป้าเขาสู้มันก็เลยนานออกมันสวยสิเหาะเนาะ ไปยี่ปลา ให้ปลาเค็งนะ
ได้ได้
อุ้ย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 
ได้อันนี้ยังบ่เบิดปะ
ปลามีแต่บักหอย
เบิ่งสิขอให้มันจะขอดู
ไม่ได้มาหอยนะ
เก็บออกในขี้อาคิวกันแล้ว
อู้ปลากระปู อู้ปลาเค็งลายหนึ่งไม่นับเว้ย อุ้ยปลาปลาน้ำปลาอุ้ยไม่น้ำปลา อุ้ย ปลาอุ้ย
เดี๋ยว วิถิ่มลงให้นี่ติถิ่มลงเทิงดิ ให้เทิงให้นี่แหละ บ่ผิด ใช้ได้อยู่
ได้อยู่ต่อ
ปลาหน่อยเนาะ ป้าพยายามตะลุงขาวห่อออกแล้ว
บอกหอย เนี่ยจะลองไปดู
มีแต่ห่วงใหญ่ๆ
ร่มนะถ่วมหัว
ถอหัวนี่
ข่าวนี่บ่ถ่วมหัวแล้วว่าไม่นำนะ
เดี๋ยวพักเดี๋ยวพักเดี๋ยวพัก ให้ปลาลุงเบิ่งไป โอ้น้ำคือขุ่นแท้แถวนี้ ปลาลอยๆอยู่นี่เนี่ยเนี่ย เอาขึ้นมาเลยนะ บ่ไหวบ่ให้น้ำใส่บ่
โอ้ยมันอุ้ยถือปลาเขาใหญ่บ่จังไม่นำ
ห่วยก็เป็นตะกี้ใจเลย
อุ้ยไม่นำมาดึงบ่ขึ้นจะดี
มาสองคนสองคนนะ
อุ้ยปลา เขาคนนี้ ได้บ่
มาเอาก่อน จับดู
โอ้ ได้เสย ได้เสย ได้เสย
จับปากนี่ จับปากนี่
ได้เสย นี่หาผ่านกล้องตัวได้นี่
เอามา มา จับ จับ ลง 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 ลงกระตาพี่ เออ สิเทลงเลย
โอ้ มันสิเหี่ย
ยับมาพี้ ยับมาพี้ ยับมาพี้เลย
ป้างามบ่นี้
โอ้ ปลาซิวงาม ว้า บ่ได้มีขี้เหงื่อเลยนี่
ป้า ปลาซิวหั่นนะแม่
ว้า ปลาซิวนะ
มันกำลังลง เออ โอ้ย งามบ่นี้ เนี่ย เอากัน
เอา มันลุมลงเหรอบัดนี้
โอ้ ไม่ได้ปลาขาวก็ได้อีก มีเหี่ยวแล้วตัวนี้น่ะ งาม ความงามของมันปะลุง นี่จ้ะปะลุง ความงาม อ่ะ เฮาไป ว่าสิแคปให้ปะลุงเบิ่ง บัดไปเปรียบไปกล้องหนา เฮาก็ได้ งามอหลีเด้อจ้ะปะลุง งามงาม นั่นน่ะมันกำลังใส่นะ
มาฮอดบ่อนยามปลา เบิ่งหลุมก่อน เบิ่งในหลุมก่อน อุ้ย เนย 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 มาจับเอาอยู่ในหลุมก็มี ในหลุมนี่ หลุมดักปลานี่ เอาเก็บเอา เป็นแผ่นอยู่พี่น้อง มึงนี่ เบิ่ง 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 มันอยู่ในหลุมตัวหนึ่ง
มันคือขึ้นมาได้ มันคือขึ้นมาได้
โอ้ย พอดาวไหลเป็นเท่าใดผู้ มันบ่แม่นบ่ คือว่าแล้วขุดหลุมข้างๆ แล้วอะ หลุมบ่อนใดอะ โอ้ย มันตกเลยนะ
เด้หลุมไหมนะ
ใช่ เห็นมีบ่
บ่มี
บ่มีบ่ อ้าว ปลาซิวก็แตกโคกๆ อยู่ปะลุงมันเด้อ โอ้ มีแต่หัวปลาสองๆ อยู่ สบายดีใจจังเลย ผู้ ปลาซิวเพิ่นเต้น ถ้าผู้ น้องเนยไป มันฉลาด มันบ่ลง จะไปเอาหยังเนย โอ้ เพิ่นจะไปขุบปลา คิดจังไรเนาะ เดี๋ยวเฮาสิยามตัวนี้เด้อ ได้หรือเปล่า ปลาค่อ ปลาดุก ปลาดุกน่ะได้โตสองโตนั่นแหละเมื่อวานกับมื้อนี้ อยู่นี่นั่น แบบว่า เวลาคนมายามอะก็สิบ่เห็นคน เพราะว่ามันอยู่ลึกลับ ปลาซิว ป๊าด งามอีหลีเนย ป๊าด ป๊าด เอากระตาบ่ลูก กระตาบ่
น่าสะออน
มา ยืน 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 บ่ บ่ เอามา เจ้าละถือ จับเด้อ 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 แม่น้ำสิไล่ๆ มาเด้อ โอ้โห สวยอยู่ เอาไป ขึ้น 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 มาสิตกบ่
อุ้ย หนักดิ ขอดูป้าที่เนาะ หลายแฮง ป้า ทุกคน ป้า ทุกคน มาแล้ว อุ้ย อุ้ย
ลงเด้อ ลงเด้อ สู้ฝนหมดแล้ว นี่ อึ๊บ ป๊าด เสียงอยู่เนาะ เบิ่งปลาลุงเบิ่ง เบิ่ง ถือก็เห็นอีหยังกระตาด้วยเหรอ
มันสิบ่ตกบ่
นี่ ป๊าด ออกไป
อุ้ย
ได้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆ ปูปลา โถ่ เป็นแซวๆ ปลาค่อน้อย มาทอดน่ะก็เป็นแผ่นเลย ฮะ ตกไงนะ ผู้ มึงดูผู้เนาะ เห็นแต่หัวบุลูไปเลยพี่น้อง
เอาสิแยงมาสอนมันก็ได้นะ
อันแรกบอกกับพ่อดาวแยงมาสอนนะสิบ่วะ
สวิงหน่อยเด้
เนี่ย เมื่อคืนนี่เต็มหลุมนี่แหละ
อ่อนเด้ กระโดดไปเอาเด้
เนี่ย เฮาเฮ็ด เฮาขอดแบบสองแบบไว้ เฮาขอดสองต่อนี่ค่ะ เบิ่งเด้อ เดี๋ยวตอนแลงสิลงมายามอีก อ้า ผู้ทางกอไผ่บ่เห็นบ่เนย ผู้ มันบ่ยอมลง
ให้เดี๋ยวมันเอาเด้ ไปไหนมันเอามาบ่
พ้อกันใหม่เด้อป้าลุงเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปให้ ไปเมือไปเนย เมือไป
ไปไหนมันเอา